รอดูว่าจะจัดการมองอัสไหม
哎，队友呢？队友嘞？哎，队友呢？队友呢？队友呢？
แต่ไม่รู้ว่า ESL Condition ก็เป็นยังไงนะ เห็นว่าหนักหนักกว่าเจ้าอื่นเยอะ สแกนเดอร์บาร์สับกันไปบอกไซเลนมาใช่ไหมเรียบร้อย ไม่รู้ว่าแบบต้องตกลงยังไงบ้างสำหรับการ stream โดดถอยมาครับทางด้านของทีสเวตไวมอน Among Us First Blood ไปก่อนนะ คู่คู่ครับผมจัดการนั่นมาร์ชแฟม Thunder Strike ผม ด้านของฝั่ง KP ผมถอยครับ Thunder Strike เปิดมา ดิซิมิเลตออกมาครับทางด้าน KP ฮะไล่ตามจนต่อกลิมย้อนกลับอ้าวทอสกลับมาใกล้กว่าเดิมอีก แต่ว่า cooldown โดดนี่มันก็นานอยู่นะฮะพออัพมัน ได้แจ๊บผม บอดี้บล็อกก่อนทอสย้อนมาก่อนครับตบที่หนองฝั่งแจ๊บแจ๊บตายฮะ
Radiant's bottom tower is under.
บอกได้เลยว่าอยู่จีนแล้วโชว์ผลงานนี้เงินเดือนแบบโหด เอารานช็อตดีไปครับทางด้านแจ๊บถอยออกมาช็อคเวฟหนึ่งฝ่ายมาต่อด้วยแจ๊บตายครับ สกอร์2-2แล้วทีมครับ โดนบีบกันไว้ฮะรั้วขั้นไว้ก่อนครับ โดนมาฟาดลงย้ำต่อใส่นั่นโห ฝั่งมาใช่ผมแล้วก็ทำเรชั่นไปฮะทางนั้นมาสไตล์ โคโนสเปียครอบเต็มผมที่นบอยสเปียหยอดสกอร์ทำเมื่อกี้เสร็จมาครับแบบเข้าขาครับดูโอฮะดูโอทริโอ มาหมดครับนิซิบุเซีย
Dire's top tower has
ทันเดอร์ไซครับผม บีบอัดลงย้ำต่อทางนั้นไวบอนฮะ ปาดย้ำครับผมเปิดมาสแตมพีครับ
Dire's top tower is under
ทางด้านของคูคู่พยายาม
เชียร์เสียดายตอนแยกกันด้วยนะ
หนีหรือเปล่าเว้ย เอาร้านครับผมแล้วก็ทอดย้ำต่อที่ผมตบย้ำไปนั่นคูคู่พูสตอปเหยียบแล้วก็ดับเบิลคิวนั่นเคพีครับ ตายคู่แล้วไวมอนแล้วก็คูคู่ จีมใส่ด้านอาร์เมลไปหนึ่งทีแล้วถอยกลับครับ อาเบด เอาไปผม25 ดาว support มา2รอบครับขอบคุณครับ ขอบคุณ support 1 ปี2 เดือนครับคุณบอลบอลครับ ขอบคุณครับคุณบอลบอล อาพีจับรวบมาสกีว่ากระชากไปผมแล้วก็ตบย้ำย้ำต่อชนะทีซาเวตตายเจอรวบครับ เปิดเซอร์ไพรส์บิงกันมานี่ก็ต้องแตกพ่ายฮะสแตมพีถอยครับคู่คู่ครับ เอาร้านช็อตบทเข้าย้ำต่ออีกทีฮะ ทางด้านไวมอนรอดไปได้บอก damage ไม่พอเอาทีม ดับเบิลเอปาดมูลซ้อมเหยียบไปผมฟอร์สเมนเคลือบให้ได้ทันนะผมจิ้มท่านออราเคิลครับดิสอาร์มนั้นออราเคิลไว้ก่อนกลิมย้อนมาเซนทีมฮะหวนก็มาตบครับโทนี่สตาร์กับแกบบี้ส่วนนั่นออราเคิลครับ สายไปผมแรกก็เดินไวมอนนั่นเองครับสแตมพีดเปิดมาแต่ด้านตัวของฝั่งโทนี่ซาครับก็เปิดเอนเรดไปฮะบล็อกดาเมจดึงเข้าใส่นั่นคูคู่ครับคูคู่ง้างมาจากฮุสซอฟผมแต่ก็โดนแอสโซเซปาดไปยังรอดอยู่อาเมลโดดมาผมดับเบิลแท็กไปสกิปว่ากระชากยับต่อทีซาเวนผมโคโนครอบสองผมแล้วก็ตบตายไปหนึ่งครับตบย้ำต่อยแล้วสกัตเตอร์บาร์ยิงไปดับเบิลแท็กมาแบบไม่หยุดกระโดดครับทีซาเวนไล่ตามนั่นของโทนี่สตาร์กไม่ถึงฮะ สวยเลยครับแกบบี้ได้มาเป็นเฮเวนฮาร์เบิร์ดเอาไว้ดิสอาร์มทางด้านของ TA
队友呢？
Thunder Strike ครับอาวรานทอสบทอัดคืนไปนั่นไวมอนครับสตาติกสตอร์มครับครอบมาเต็มๆคู่คู่เดินเข้าไปดับเบิลเอททำดาเมจก่อนครับไม่เข้าครับเจอทางด้านของกันเวทครับจากออร์เคิลอ้าวแล้วตอนนี้ครับกันเวทไปเซฟอีกคนหนึ่งครับเอนเรดวิ่งเลยครับทางด้านของแกบบี้ แกบบี้ครับพยายามจะหนีครับ โดนเข้าสับดับเบิลเอทย้ำต่อยรอบผมบอดี้บล็อกและจิ้มเน้นๆครับอาเบดมิสไปหนึ่งดอกครับมีนั่นเฮเวนฮาร์เบิร์นั่นเองทีสเวตตามอยู่ครับ ตามอยู่ครับมีม้วน หรือเปล่าอาร์พีจับรวบมาแล้วกวาดยับไปแต่ก็โยกออกไปก่อนสกิปว่ากระชากสามครับผมพยายามตีครับผมดับเบิลแท็กไปเรื่อยๆครับคู่คู่ไงต่อถอยออกไม่ได้ผมแล้วก็ตายไปครับเคพี่โบกไปครับจังหวะนี้เสียนั่นเอจิสครับทีเอ เทมราผมเจอช็อคเวฟดึงครับแล้วนี่ทำเรชั่นกวาดแนวหลังเบอร์เซิร์กตีไปใส่ที่มาครับผมแจ๊บก็ตายผมแต่นั้นทีสเวตเก็บหนักเลยครับผมทีสเวตก็ตายโดนอาเมลฆ่าส่วนนั้นอาเบดก็ตายครับ เอ็นเรดล่อซื้อได้ดีครับทางด้านของแกบบี้ครับเออร์ซ่าเอารันถอนบทเข้าไปย้ำต่อที่คู่คู่ครับ โดนดึงหรือเปล่าครับทางด้านตัวของแรมแนนกระชากครับเข้าในกลางดงผู้ซ้อมเหยียบไปแล้วสแตมพีนี้คุกกี้ช่วยก่อนกับว่าไม่รอดผมเจอนั่นควิ่งต้นไม้ใส่หลังตายครับคู่คู่ครับเสียสแตมพีดไปอีกครับ คนอยู่ไม่ครบอมองอาร์สเข้าไปบวกแล้วตายฮะตีทาวเวอร์เทียร์หนึ่งครับมิดเลนไปแล้วเทียนสี่
Radiant's middle tower has fallen.
เรียบร้อยฮะ สแกนเตอร์บาร์อัดไปที่มาครับ วางไว้สแตติกสองทีสเวตหวดย้ำต่อของนั้นมาตายฮะ โดนมาไล่ตามต่อที่โทนี่ซาครับแล้วก็ครอบไปครับผมโคโนมอนเมื่อกี้เสร็จเปิดเอ็นเรด ไม่ทันแล้วครับผมทางฝั่งแกบีตายออราเคิลซื้อเกิดมาก็ช่วยเซฟไม่ได้นี่กริบย้อนมาบอกไทนี่รวบสามครับ โดดเข้าคุกกี้เยอะต่อตีทับล็อกผู้ซ้อมเหยียบอารมณ์ไว้ฟอร์จูนจับล็อกขาใส่หนักจัดเต็มดับเบิลเอ็ดปาดไปครับไม่รอดบอกไทนี่ไล่ตีต่อที่ออราเคิลโดนทำเดลิชั่นดับเบิลเอ็ดย้ำต่อดิสอาร์มใส่นั่นของทีสเวตอีเทอร์ดึงมานั้นทีสเวตโยกหลบครับผมให้คู่คู่แทงแล้วหัวนั้นมาสตายครับแต่ได้เคพีซุ่มอยู่ข้างผมไม่รู้จะทำอะไรผมต้องนิ่งไว้ก่อนนะ นี่ก็กริมย้อนกลับมาแล้วก็ตามด้วยนั่นของภูมิซ้อมหรือเปล่าหมุนออกไปครับครอปโบอัพมาต่อครับอาเบด อาเบดเจอดิซาผมแต่บิงหลบครับมือไวฟลัชแฮนด์นะผมเข้าทามเดลิชั่นย้ำต่ออีกทีล้วงแนวหลังไปวางนั่นฟิลครับผมแล้วก็จิ้มเน้นๆ2ที3ทีครับเรียบร้อยครับทรายนี่ ลากสุดๆครับมาชเอาให้ช้าที่สุด เอาให้ช้าที่สุดเอาให้ช้าที่สุดแต่ก็ไม่ไหวส่วนข้างนี้สแตติกซอมใส่เข้าไปไวมอนจะตายหมอเจอโคโนครับผมเซฟไวมอนไปทีสเวตเอาเยอะจัดแล้วจัดการเคพีโอ้ดับเบิลคิวเลยฮะ
Dire's top tower has
และซอเซฟปาดผ่านกันไปฮะ
Radiant are scanning for enemies.
ทอสเอารันย้ำกันต่ออีกทีครับ อาเบดก็เป็นต่อกอโบอัพผ่านเข้าไปแล้ว RP อู้โดนหุ้มซ้อมคู่คู่ครับจังหวะ RP พื้นล้วนๆไม่มีอะไรผสมแล้วอาเบดเสียด้านเอจิตไปครับแบบชิวๆทางด้านทีสเวตเราล้วนๆแล้วโคโนรีโหลดมาพร้อมครับเข้าไปครับอ้าวมีม้วนมาเอาหน้าแนบโคโนเฉยผมม้วนจัดแล้วตอนนี้ทางด้านโทนี่สตาร์คตายไปครับผม mega kill ครับทรีซาเวต คู่คู่ครับไล่ตามต่อ ทางด้านตัวของเซนทอร์บอร์เนอร์ครับก็นี่ฮะ ไปออฟอินไซด์ โอ้ลอยละลิ้วไปติดขอบกระโดดตามย้ำต่อครับบีคบีเปิดไล่หัวแต่โดนดิสอาร์มนะฮะ หวนหน้าต่อครับแต่ว่าสตันของด้าน โทนี่จะเดือดกว่าทีสเวตทีสเวตกระโดดรีเลื่อนมาในเสี้ยววีครับผมเจอสแต็กไป10ครับฟูลี่สวายครับอินชีขึ้นย้ำต่อให้ผมคุกกี้ยัดครับ Jabz ยิงอัดไม่หยุดครับผมแล้วทีมตายไปฮะไล่ตามต่อที่อาร์เมลครับอาร์เมลเจอครับทันเดอร์ไซด์แทร็กอยู่แล้วก็กริมย้อนกลับมาขอใครสักคนขอใครสักคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้นแล้วก็วางลงต่อครับ วางลงไปครับทางด้านสแตนิกซอผมทางด้านตัวของฝั่งอาเบดครับโดนดิสอาร์มอยู่แล้วดิสอาร์มสวนไปใส่ตัวของแกปปี้ สร้างไงก็เดินตามลำบากแล้วก็มีแต่ตัวพริ้วๆทางฝั่งคูคู่ผมยืนนิ่งยืนเนียนไปครับจะ RP ครับผม BKB แบ่งก้ามา RP RP ไม่มีใครได้ RP ผมกรีบย้อนมาครับผมลงมาใหม่ๆสดๆร้อนๆ RP ร่วมทีสเวตกันอวดทีสเวตได้หรือเปล่าคุกกี้ช่วยทีสเวตย้ำต่อใครไปเคลือบทีสเวตจิ้มย้ำอีกทีครับผมใส่หนักกอปเปอร์เราก็หยอดตัวจอแจ๊บบอกว่ามอต้าแบบจอมอต้าแบบจอมอต้าแบบไม่หยุดครับผมแตกพ่ายบอกผมอาเบดเก็บงานหมดเลยฮะ triple kill นั่นอาเบดครับ มอต้าแบบจ่อต่อหน้าครับผมเจอปืนครกเข้าไปฮะแล้วไล่ปิดงานผมเหลือคนสุดท้าย ยังไงดีคู่คู่ผมซ้อมตีเดินหน้าโจมตีธรรมดาจิ้ม2ทีหาย ultra kill ของอาเบด ทีมไวกับ TNC แอสเซลเซฟปาดมาใส่ทีสเวครับโคโนคูดาวรีโหลดมาพร้อมครับ นั่นหมายถึงว่าถ้ามาใกล้กันนี่อาจจะชิดใกล้เกินไปครับโคโน2อีกครั้งครับจิ้มจากวงนอกแทงทะลุ2เนียนๆอาเมลแตกพลาดแล้วต่อด้วยทางด้านของโทนี่เปิดเอ็นเรนบอกกระโดดตีไปตัวอื่นครับคุกกี้ยัดไปครับอัดหน้าด้านตัวของฝั่งเคพีตายฮะ โดนถอยออกมาครับทีซาเวต GG well play เป็นทางด้านของอมองอัสครับไร้พ่ายอยู่ณตอนนี้ครับแล้วก็ได้แต้มแรกจากทางด้าน TNC ไป นำไปก่อนครับผม1-0เดือดเดือด Among Us Victory ครับผมชนะไปก่อนในเกมแรก สุดยอดนะ30-13ครับ30 นาทีครับผม
คุกกี้สวยตลอดเลยนะ
30 นาที30 คิวครับทางด้าน Among Us ฮะ
เลย
ซีออสตาร์ผมนั้น Among Us ครับ ทีมเฉพาะกิจครับผมจัดการ TNC ยักษ์ใหญ่ไปได้ครับในเกมแรกครับ ซึ่ง lane phase ก็อย่างที่บอกครับคือว่าไว้เป็น อาเบดครับผมชนกับนั่นอาเมลครับ เงินนี่พอๆกันนะ แต่ว่าพอจบ laning phase มาเป็นการบุกตีบ้านของ Among Us ได้ดีกว่าครับ แล้วก็ CC หนักหน่วงกว่านะครับ เฟสเลสวานี่ทุกการครอบเนี่ยได้ค่าแน่นอนครับ แต่มีการ อาจจะมีผิดพลาดแบบน้อยมากครับ Among Us ในเกมนี้ TNC นี่แบบโดน pick off ทีละตัว 2 ตัวฮะ และ TNC นี่เล่นเกมเร็วให้กับเออร์ซ่าไม่ได้ครับ ที่จะได้ item แบบเต็มสูบครับ มีแมกนัส buff ให้อยู่แล้วครับผม แต่เออร์ซ่านี่มันต้องการ จังหวะในการตีกวาดแบบหนักๆ เป็นแมกนัสรวบให้ได้เยอะที่สุด แต่ภาพอย่างนั้นมันไม่มีฮะ เป็นการโดน chrono ซะก่อนครับจากนั้นเฟเลสวอยครับแล้วก็ combo กับไฟของ Snapfire Mortimer Kisses Snapfire เกมนี้เล่นเป็น 4 ครับ ก็เลย มีส่วนกับเกมเยอะมาก มาดู assist ถึง 20 แล้ว Jabz นะฮะคุกกี้ช่วยเอ่ยหรือว่า chrono แล้วก็ไฟฮะแบบเต็มข้อจริงๆครับทำให้ตัวคอต่างๆไหลลื่นน้ำค่า หลายๆ ตัวได้ง่ายดายครับผม damage ของอาเบส24,000ครับ ทางด้านของ เฟเลสวอยนะซาเวส21,000ครับ